เมื่อนาฬิกาสะท้อนความเป็นคุณ เสริมลุคของคุณให้โดดเด่น ทุกครั้งเมื่อก้าวออกจากบ้าน ด้วยเซตนาฬิกาแพ็คคู่ 2 เรือน 2 สไตล์ จากแบรนด์ MIKE หรูหรา สง่างาม ด้วยตัวเรือน 2 กษัตริย์ ขอบดำตัดด้วยสีทอง ดีไซน์คลาสสิก จะใส่ทำงานหรือใส่ออกงานพิเศษ ก็ smart สะกดทุกสายตา และปลุกความเท่ในตัวคุณ ด้วยตัวเรือนสแตนเลส ขอบน้ำเงินแดง Mix and Match ได้ทุกชุด ใส่ได้ในทุกโอกาส ทั้ง 2 ดีไซน์ผลิตจากสแตนเลสสตีลที่มีความทนทาน กระจกเป็นแบบ Hardlex กันรอยขูดขีด มาพร้อมการรับประกัน 1 ปี และการันตีสุดพิเศษ หากมีปัญหาเราเปลี่ยนเรือนใหม่ให้ทันที จะซื้อใส่เองหรือจะใส่เป็นคู่ก็โดดเด่นไม่แพ้กัน รีบช็อปได้เลยตั้งแต่ตอนนี้ กับโปรโมชั่นพิเศษ เฉพาะที่ 29 Shopping เท่านั้น ที่คุณจะได้เป็นเจ้าของเซตนาฬิกาข้อมือสแตนเลสแพ็คคู่ จากแบรนด์ MIKE พร้อมกับของแถมทั้งหมดนี้ กระเป๋าสะพาย เข็มขัด กระเป๋าสตางค์ และกระเป๋าเดินทางผ้าแบบมีล้อลาก จากปกติคุณต้องจ่ายเงิน 6,490 บาท แต่พิเศษเราให้คุณจ่ายเพียง 1,490 บาทเท่านั้น ได้ครบจบในที่เดียวขนาดนี้ ไม่ซื้อไม่ได้แล้ว รีบโทรหาเราเลยตอนนี้ที่เบอร์ 02 100 7066 29 Shopping ช็อปสนุกถูกใจได้ชัวร์